สวัสดีค่ะ จะมารีวิวรถนะคะที่เราขับไปน่านกัน อันนี้ก็คือแบบเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหลายคนให้รีวิวนะคะว่าแบกอะไรไปบ้างกับรถขนาดนี้ 125 ซีซีนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย หน้ารถกระเป๋าใบนี้นะคะ เราก็ใส่พวกเก้าอี้ มีเก้าอี้ มีของจุกจิกเนี่ย คือมันแบบ อย่างหนามาก ตรงนี้เราก็ติดไว้สำหรับดู GPS นะคะ เวลาเดินทางไอ้กล่องเนี้ยค่ะ เราก็ติดไว้สำหรับใส่ของได้กันแดดกันฝน นะคะ แล้วก็ มีนี่ด้วย ตรงนี้จะเป็นไว้สำหรับชาร์จ โอ้ยนี่นะคะ เราทำไว้ชาร์จ power bank แล้วก็ทำใส่พวกขวดน้ำนะคะ ส่วนตรงด้านนี้เราก็ใส่พวกขวดน้ำแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะ มาถึงตรงนี้ละ จุดตรงนี้เลยที่สำคัญก็คือว่านั่งยังไงให้รู้สึกว่าไม่เจ็บก้นไม่เจ็บตูดเลยนะคะ ก็คือว่าเราซื้อเบาะตัวนี้มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทำฟองน้ำตัวนี้เสริมเพิ่มอีกเป็น2ชั้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยเสริมเบาะนั่งที่บ้านธรรมดาเนี่ยค่ะ ให้มันใหญ่ๆเนี่ยผูกเชือกร้อยลงมานะคะนะ แล้วเราก็มีตัวนี้อยู่แล้ว เราซื้อตัวนี้มาอยู่แล้วนะคะสำหรับวางที่พักเท้าวางเท้านะคะ แต่ว่าที่พักเท้าตัวนี้มันจะเหมือนแบบว่าพอเรานั่งซ้อนหลังเนี่ยมันขาเราจะไปด้านหลังมันก็อาจจะเมื่อย พอเราปล่อยขามาสองข้างมันจะติดตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยมันเจ็บหลังขามากก็เลย น่องบนมาก เราก็เลยทำแบบนี้ พอทำแบบนี้ปุ๊บนะ นั่งได้สบายยิงยาวเลยค่ะ ประมาณแบบ160 โลมีอยู่ครั้งหนึ่ง160 โลเราไม่ได้พักเลยอ่ะ มันแบบไม่ได้รู้สึกเจ็บ ส่วนด้านข้างกระเป๋านะคะ เราก็ใส่เสื้อผ้าใส่ของได้
ไง
นี่ก็ในนี้ก็จะมีพวกเสื้อหนาวทะเบียนรถอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็มี เสื้อหนาว เราไปดูเลยดีกว่า
แกะออกมา
ว่ามีอะไรบ้าง
พอออกมาแล้วก็เหี่ยว นะคะ เดี๋ยวเราดู
มีเสื้อหนาว
นี่มีเสื้อหนาว
พวกกล้องนะ
มีกล้องค่ะ อันนี้เราใช้กล้องเอากล้องไปแค่ตัวเดียวค่ะ
กล้อง มีกล้องโกโปรกล้อง mirrorless
พวกกล้องโกโปรกล้องต่าง
ไมค์แล้วก็มีหมวก
ๆ มีหมวก ทิชชู่เปียก
2ใบ อันนี้อะไรของใครก็ไม่รู้
<laughs>
แล้วก็มีเสื้อหนาว
มีเสื้อหนาว
2 ตัว นะ
มีขาตั้งกล้อง
มีหางกล้อง
เอาผ้าอนามัยออกสิ <laughs>
มีเอกสารนะกระเป๋าข้างก็อยู่ประมาณเนี้ยประมาณนี้
มีเอกสาร ก็โอ้ขนของได้เยอะ
ดูรองเท้า
DIY เราจะมีตะแกรงตรงนี้นะคะ เป็น DIY เสร็จ ตรงนี้ก็เสียบ
อันนี้เราใส่รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ ติดกล้องโกโปร แล้วตรงนี้ก็ถังน้ำมันค่ะ
น้ำมันสำรองถังน้ำมันสำรอง
แล้วก็อันนี้ค่ะ <laughs> ชอบมาก เดี๋ยวเราเปิดดูว่าในกล่อง
ในลังเรามีอะไรบ้างนะ
ใช่ เดี๋ยวรอ นี่ค่ะ เบาะใช่ไหมคะ เราก็ DIY ตะแกรงตัวนี้ค่ะ อ่ะ มา ในลังมีอะไรบ้าง แกะ GoPro ก่อนเพราะเราเอา GoPro ล็อกไว้ท้าย
นี่
นี่เพียบ
เต็มลังเนาะ
มีผ้าขนหนู
มีผ้าขนหนู มีเนี่ยเครื่องสำอาง
อุปกรณ์เครื่องสำอาง
คุณนายถุงหนึ่งแล้วก็เนี่ยอีกถุงหนึ่ง
<laughs>
แล้วก็มีเสื้อหนาว
เสื้อในอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อันนี้กระเป๋าเสื้อผ้า
แล้วก็ มีลำโพงนะ
ลำโพงมีปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ เนี่ยอะไรพวก
กระจุกกระจิก
จิปาถะเนาะมีไฟฉาย
เอะ ใช่ค่ะ
คาดหัวมีที่ชาร์จแบต power bank อะไรเงี้ยนะกระจุกกระจิก แล้วก็
กระเป๋าเสื้อผ้าไม่ต้องเนาะ
กระเป๋าเสื้อผ้าทั้งนั้นเลย
ก็ใหญ่มาก แล้วก็มีกาน้ำไว้ดริปกาแฟ
แล้วก็มีกาน้ำ ไว้เผื่อผมดริปกาแฟข้างในก็มีเตาแก๊สด้วยนะ
เราใช้พื้นที่แบบให้ประหยัดที่สุด
มีไดร์เป่าผมไปเนี่ยแล้วก็มีแก้ว
แก้วไว้กินเบียร์
ใส่เบียร์นะ แล้วก็มีแก้ว
วิตามินมีแก้วร้อน2 ใบ
กินร้อน 2ใบมีน้ำผึ้งมีอะไรเนี่ย
ก็ครอบไว้
แล้วก็มีแก๊สนะ
มีแก๊ส
แล้วก็เนี่ยกระเป๋าเสื้อผ้าแบบเต็มเต็มอ่ะ
มองเห็นไหมมันจะเห็นใหญ่มาก
เต็มเลยนะ แล้วก็เนี่ย ที่บังลมแก๊สกับที่ล็อกแบบล้อ
มี ที่บังลม ล็อกรถมอไซค์
มอเตอร์ไซค์นะ ในลังก็ประมาณนี้
ค่ะ
แต่จะบอกว่ายังไงนะเราเรื่องเนี้ย งง
นึกไม่ออก ก็คือครั้งนี้ครั้ง
เราเอาเสื้อผ้าไปเยอะเกินไปนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่อยากจะบอกทริคนิดนึง คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องเอาเสื้อผ้าไปเยอะก็ได้นะคะ เอาไปประมาณ 2-3 ชุด เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปซักเอาตามจังหวัดนั้นๆที่เราไปซักแห้งซักอบเลยอ่ะ มันก็จะได้เป็นการแบบ ประหยัดพื้นที่ด้วย เสื้อผ้าก็ไม่ต้องหอบ แต่อันนี้ก็คือครั้งแรกที่เราออกทริปไกลมากนะคะ ออกทริปไกลมากแล้วก็หลายวัน เราก็เลยแบบมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งทำให้เรารู้ว่า เราไม่ต้องเอาเสื้อผ้าไปเยอะ สรุปอะ บอกแล้วกระเป๋านี้
กระเป๋าหน้ารถก็ไว้ใส่พวกแว่น
ก็ไปใส่แว่น power bank
พวก power bank พวกกระเป๋าสตางค์อะไรเงี้ยได้
ได้ เรามาคลายนี้กันที่บอกตอนแรกว่ามีเก้าอี้
แล้วก็
เดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้าง
กระเป๋า
present แต่ค่ะ ชอบแต่วันนั้นขับไปหมามันจะตัดหน้ารถบีบไปหมาตกใจอ่ะ <laughs> ยังกระแตเสียรถ10ล้ออ่ะ กระเป๋ากันน้ำเราซื้อที่ดิแคทลอนนะคะ
ดีเพราะว่า
ดีมากนะ มันแบบปล่อยลมเป่าลม
มัน พอเราม้วนแล้วเราก็ทำให้เป็นสูญญากาศได้
ได้กาแฟมา
น่านมากลับมากิน ยาสระผม
ยาสระผมของที่พักนี่ค่ะ ที่เราไปพักที่ลุงหนึ่งโฮมสเตย์ที่ตัวเมืองน่านค่ะ
ที่พักเป็นกาแฟ
อยากจะบอกว่าอะไรนะครีมอาบน้ำกาแฟนี่หอมมาก
แล้วก็เป็นชุดอุปกรณ์ช่างนะ
มีอุปกรณ์เป่า
เติมลม
ไอตัวนี้จะเป็นที่เติมลมเราพกพาได้นะคะ
แล้วก็ประแจไว้
เป็นประแจไว้ตั้งโซ่ และอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ เราก็พกอุปกรณ์ไปด้วยเผื่อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ
แล้วก็ ชุด
รองเท้ากันฝน ชุดกันฝน เอาไปก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าเอาไปเผื่อดีกว่า เหลือดีกว่าขาด
เผื่อดีกว่า กางเกงกันฝน
นี่เสื้อกันฝน
แล้วก็นี่แหละ
แต่แนน โต๊ะ <laughs> ไอ้เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้ เก้าอี้ ไม่มีแล้วบอแบ
หมดแล้ว และนี่คือ
ทั้งหมดทั้งมวล
กองทั้งหมดสำหรับการขนรถเราในครั้งนี้นะคะ เยอะมาก เยอะไหม
เบ็ดเสร็จรวมคนด้วยนะไม่มี 200 โลเนี่ย
ประมาณ 200 โล ประมาณ 200 โล
ที่ CT แบกเนี่ย
เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย มะม่วงตกใส่หัวเหรอ ให้แผ่นดูมะม่วงหน่อย สงสัยมีกระแตกระรอกอ่ะ เหมือนไส้ไม่กลับบ้านหลายวัน โอเคค่ะ อันนี้ก็คือจบนะคะ จบการรีวิวว่าเราขนอะไรไปบ้าง และนี่สรุปการรีวิวขนของทริปน่านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube เยริมขี้เที่ยวด้วยนะคะ แล้วทริปหน้าเราจะไปไหนติดตามกันในช่องเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube เยริมขี้เที่ยวด้วยค่ะ ไม่ฝากเยอะจัง ไอ้นู้นก็ฝาก ไอ้นี่ก็ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube เยริมขี้เที่ยวด้วยนะคะ ไม่บายบายหรอก พอละซ้ำกัน
พอละซ้ำกัน พอละซ้ำกัน
สนับสนุนโดย Coffee Camp กาแฟของคนชอบแคมป์